ทุกวันนี้โลกไปไวจนตามไม่ทัน ธุรกิจออนไลน์กลายเป็นเรื่องปกติ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง กับหลักสูตร Digital Industry Integration DII หลักสูตรที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการทำงานในสายงาน Digital Marketing และ E-commerce เพื่อให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลง มุ่งสู่สิ่งที่ชอบ มีรายได้ตั้งแต่ปี 2 เรียนจบแล้วการันตีการมีงานทำ 100% เปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าร่วมประกวดแผนธุรกิจ Young Business Planner 2021 ชิงเงินรางวัลกว่า 30,000 บาท และสามารถนำผลงานมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับบริษัทในอุตสาหกรรม Digital Marketing และ E-commerce เพื่อสร้าง portfolio ยื่นสมัครใน TCAS รอบที่ 1 ในสาขาวิชาบูรณาการอุตสาหกรรมดิจิทัล วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สแกนเลย